ของคุณสกลธี ภัททิยกุลนะครับหมายเลข 3นะครับเชิญครับคุณสกลธีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับพี่กิติครับ ครับก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีนะครับคุณผู้ชมที่อยู่ที่นี่แล้วก็กำลังดูอยู่ทางบ้านนะครับผมสกลธี ภัททิยกุลผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหมายเลข3แบบอิสระนะครับ ต้องเรียนก่อนว่าเป็นเรื่องบังเอิญอย่างยิ่งนะครับที่ธีมงานของวันนี้ที่ใช้ชื่อว่าเมืองที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนี่ย ตรงกับของผมในวันที่ผมแถลงนโยบายวันที่ 24 มีนาที่ผ่านมานะครับผมก็ใช้ ธีมเหมือนกันอันเดียวกันคือกรุงเทพเมืองที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่านโยบายของผมเนี่ย ที่นำเสนอกับพี่น้องประชาชนกรุงเทพในคราวนี้ จะรวบรวมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องชาวกรุงเทพ เอาเป็นภาษาบ้านๆก็คือตั้งแต่เกิดยันแก่ครับรวมถึงคนพิการด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นความบังเอิญอย่างยิ่ง เรียนก่อนว่าการที่เราจะทำ งบประมาณหรือทำบริหารกรุงเทพให้มันดีได้เนี่ยมันต้องมีเงินก่อนนะครับ เงินต้องพอใช้ ผมจะเป็นผู้ว่าที่หาเงินได้แล้วก็ใช้เงินเป็นนะครับหาเงินได้คือต้องเรียนว่าที่ผ่านมาผมว่าในประวัติศาสตร์กรุงเทพมหานครไม่เคยมีผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่ไหนหาเงินมาก่อน ซึ่งผมก็จะกล่าวในโอกาสต่อไปแล้วกันนะครับว่าจะหาเงินยังไงแต่กรุงเทพต้องเริ่มหาเงินแล้วครับเราจะรอการอุดหนุนเงินจากรัฐบาลอย่างเดียวเนี่ยคงไม่พอซะแล้ว โควิดที่ผ่านมา2ปีเนี่ยชี้เห็นเลยว่าการที่เรารอเงินจากรัฐบาลอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้กรุงเทพไม่สามารถที่จะพัฒนาไปได้อย่างที่เป็นนะครับทุกอย่างก็แสดงให้เห็นอยู่แล้ว สำหรับคำถามเนี่ยผมจะพยายามพูดให้ได้ทุกคำถามที่ทาง ทุกท่านถามมานะครับ เรื่องแรกที่อยากจะพูดก็คือในเรื่องของวิกฤตสาธารณสุข เรื่องนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งแล้วก็ค่อนข้างจะอินกับเรื่องนี้เป็นพิเศษเพราะว่า ตอนที่มีโอกาสตอนที่เป็นรองผู้ว่ามีโอกาสได้รับผิดชอบบางส่วนคือผมอาจจะไม่ได้คุมสำนักการแพทย์กับอนามัยนะครับแต่ว่าก็มีโซนของกรุงเทพที่ต้องคุมเพราะฉะนั้นก็จะเห็นปัญหา แล้วก็จากการที่อ่าน ตัว leaflet ของเส้นด้ายเมื่อสักครู่นี้ผมว่ามันเห็นตรงกันหลายเรื่องสำหรับคนที่ทำงานเหมือนกันก็คือว่าการกระจายอำนาจลงไปตามจุดต่างๆเนี่ยมันต้องมีมากกว่านี้นะครับเพราะที่ผ่านมามันเหมือนกับมันรวมศูนย์ไว้หมดในเรื่องของงบประมาณหรือเรื่องของบุคลากรทุกอย่าง ทั้งๆที่กรุงเทพมหานครเนี่ยข้อดีก็คือมีศูนย์สาธารณสุข 69 ศูนย์กระจายไปตามชุมชนต่างๆซึ่งก็อยู่ในชุมชนที่ใหญ่ๆนะครับเพียงแต่ว่า มันไม่ได้รับการพัฒนาหรือการติดอาวุธให้กับศูนย์สาธารณสุขเหล่านั้นเท่าที่ควร ทำให้เวลามีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาอย่างเช่นเรื่องโควิดที่ผ่านมาเนี่ย มันทำให้ไม่สามารถที่จะตอบสนองหรือว่าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนะครับ นโยบายของผมก็คือว่า เราจะต้องติดอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากร งบประมาณ หรือว่าเทคโนโลยีทุกอย่างต้องทำให้ศูนย์สาธารณสุขเนี่ยแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลกรุงเทพมหานครที่มี 11 แห่งให้ได้นะครับ และในตัว 69 ศูนย์เนี่ย ก็ต้องเพิ่มครับ 69 ศูนย์หาร 50 เขตเนี่ยเขตหนึ่งมีแค่แห่งนิดๆเท่านั้นเองเพราะนั้นเนี่ยอย่างน้อยต้องทำให้ได้ 2 หรือ 3 ต้องทำให้เยอะขึ้น เพื่อที่จะกระจายความช่วยเหลือให้ทันท่วงทีนะครับ อีกการหนึ่งที่จะต้องเพิ่มคือในการที่จะต้องทำให้งบประมาณของกรุงเทพมหานครเนี่ย ยืดหยุ่นให้ได้นะครับในช่วงเวลาที่เป็นภาวะวิกฤตแห่งนั้น เพราะนโยบายของราชการไม่เฉพาะกรุงเทพมหานครเนี่ยมันแข็งเกินไปครับ ถึงเวลาเนี่ยจะจัดซื้อยาให้ประชาชนเนี่ยโอ้โหต้องรอ e-bidding 3 เดือน ต้องมานั่งสู่กระบวนการคนนี้ก็กลัวอย่างนั้นคนนี้ก็กลัวอย่างนี้ เพราะนั้นเนี่ยมันต้องมีแนวทางในการที่ในภาวะฉุกเฉินเนี่ยต้องตอบสนองกับพี่น้องประชาชนปัญหาต้องแก้ให้เร็วที่สุดนะครับอันนี้คือเรื่องงบประมาณ อีกอันหนึ่งคือในการรวบรวมอาสาเนี่ยครับอย่างกลุ่มเส้นด้ายหรือกลุ่มต่างๆที่ออกมาช่วยจะต้องรอดหรืออะไรก็ตามเนี่ยต้องเอาเข้ามาในระบบให้หมดเพราะว่าต่างคนต่างทำเนี่ยผมว่ามันทำให้การแก้ปัญหาที่เป็นภาวะฉุกเฉินเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้ อันนี้ก็คือแนวในเรื่องของสาธารณสุขที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือในเรื่องเศรษฐกิจของกรุงเทพมหานครเมื่อกี้น้องนักศึกษาก็บอกแล้วว่าโอ้โหจะอยู่กันยังไงเมืองลำบากขนาดนี้แล้วก็สิ้นหวังกับระบบฝึกอาชีพอะไรของกรุงเทพมหานคร ผมคิดว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยอาจจะไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงนะครับในการดูแลเรื่องปากท้องของชาวบ้านผมลงตลาดทุกเช้าครับเขาเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อตลาดไปแล้วก็จะเจอปัญหาเดียวกันครับชาวบ้านก็จะบ่นบอกผู้ว่า หมูแพงจังให้แก้หน่อย หรือว่าไม่มีจะกินทำยังไงดีถึงจะให้เพิ่มเงินกระเป๋าขึ้น อาจจะไม่ใช่หน้าที่โดยตรงนะครับของผู้ว่ากทมแต่ว่าวันนี้ผู้ว่ากทมต้องใช้ทุกอย่างที่มีในการที่จะช่วยในส่วนนั้นนะครับ ส่วนที่ผมคิดว่าจะช่วยได้ก็คือ 1. ต้องหาเงินให้เขาก่อนครับสิ่งที่หาเงินได้ผู้ว่ามีอยู่แล้วครับมี ข้อบัญญัติหรือว่ามีระเบียบของกทมที่สามารถจ่ายให้กับรายย่อยๆได้หัวละ 5,000 อันนี้ทำได้เลยครับสามารถหาเงินจัดสรรงบส่วนกลางมันทำได้เลย อีกส่วนหนึ่ง ผู้ว่าต้องเป็นนักประสานครับตอนสมัยผมเป็นรองผู้ว่าอยู่เนี่ยประสานกับทางธนาคารออมสินมีสร้างงานสร้างอาชีพเหมือนกันก็หาเงินให้กับ รายใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยเพราะ 5,000 อาจจะเป็นปิ้งหมูปิ้งอยู่ในชุมชนหรือว่าตลาดเล็กๆแต่ว่าถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ต้องหาเงินที่มากกว่านั้นนะครับอันนี้ก็ต้องช่วยกันพอหาเงินได้ปุ๊บต้องสร้างอาชีพอย่าเพิ่งผิดหวังหมดหวังกับ โรงเรียนฝึกอาชีพของกทมนะครับหลายท่านที่จบไปสมัยที่ผมคุมสำนักพัฒนาสังคมอยู่ตัดขนสุนัข ทำผมทำอาหาร ออกไปทำงานได้เงินเดือนเป็นหมื่นหลายหมื่นก็มีนะครับโดยเฉพาะเรื่องนวด ต้องเน้นเลยเรื่องนวดนี่คือ มีร้านนวดมาจองตัวตั้งแต่ก่อนจะจบหลักสูตรเนี่ยทุกคนไม่ว่างเพราะนั้นเนี่ยต้องติดอาวุธในส่วนนี้ต้องเอาคนในชุมชนหรือคนรายได้น้อยเนี่ยมาเรียนนักศึกษามาเรียนให้ได้มากที่สุดต้องทำให้เขาจบไปแล้วสามารถทำงานได้จริงทำงานได้เลยนะครับ พอมีเงินปุ๊บมีความรู้ปั๊บสุดท้ายคือที่ขาย ผมว่ากรุงเทพมหานครเราช่วยในส่วนนั้นได้ก็คือในที่สาธารณะแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องสมดุลให้ดีเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการเปิดพื้นที่สาธารณะให้ขายเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปเอาใจทุกฝ่ายให้มันมีความสุขหมดได้คนเดินเท้าเขาก็อยากได้สิทธิ์ของเขาถูกไหมฮะ ทางเท้าชื่อก็บอกเป็นทางเท้าแต่ว่าจุดไหนที่มันไม่เดือดร้อนคนเดินเท้าไม่กระทบการจราจรจุดนั้นต้องเอามาช่วยคนรายได้น้อยที่เขาไม่มีแรงจะไปเช่าห้องแถวหรือไม่มีแรงที่จะไปเช่าพื้นที่ตามห้างนะครับอันนี้คือที่เรื่องที่1ส่วนเรื่องที่2ก็คือ ในที่รกร้างว่างเปล่าหรือที่ของหน่วยงานราชการเนี่ยวันนั้นผมไปหาเสียงที่ปทุมวันย่านรองเมืองได้ทางด่วนเยอะแยะครับ แต่เอาไปจอดรถจอดอู่แท็กซี่อย่างเงี้ยแทนที่หน่วยงานรัฐต้องจับมือกันเอาพื้นที่มาให้กับพี่น้องประชาชนในการทำมาหากินมันต้องเกิดให้ได้ครับ มันต้องทำให้ได้ให้เขาเอามาขายแทนที่จะไปจอดรถหรือไปทิ้งขยะในส่วนนั้นผมคิดว่าถ้ากทมเราทำในส่วนนี้เนี่ย ก็จะได้ในเรื่องของได้เงิน ติดอาวุธความรู้ แล้วก็ได้สถานที่ขายอันนี้ก็จะครบวงจรนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของการใช้พื้นที่สาธารณะเนี่ยผมเนี่ยก็พูดตรงๆก็คือเห็นด้วยกับการ มีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็การชุมนุมอย่างเต็มที่เพราะอะไรครับเพราะผมก็เคยทำมาก่อนนะครับหลายท่านก็รู้จักผมจากบทบาทที่เราก็เคย ชุมนุมเรียกร้องสิทธิของทุกคนมา ผมคิดว่าพื้นที่ถ้าเป็นทำอยู่ภายใต้กฎหมายหรือว่าในพื้นที่ที่กำหนดไว้เนี่ย ต้องให้ครับ ต้องเปิดให้กับ คนที่เขาอยากจะมาเรียกร้องสิทธิของเขานะครับตราบเท่าที่กฎหมายให้ทำได้นะครับ แต่ถ้า กฎหมายไม่ให้ทำแล้วยังทำเนี่ยอย่างตัวผมตัวอย่างที่ไม่ดีก็ต้องรับผลของการกระทำ ผมก็สู้คดีมา 7-8 ปีกว่าจะหลุดพ้นมาก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้น เรื่องสิทธิเสรีภาพเนี่ยถ้าผมมีโอกาสได้เป็นผู้ว่าเนี่ยถ้า ไม่ผิดกฎหมายเนี่ยต้องช่วยกทมสนับสนุนได้ครับในเรื่องของการเก็บขยะ ในเรื่องของไฟในเรื่องของห้องน้ำสิทธิขั้นพื้นฐานเนี่ยเราต้องช่วยเขานะครับผมก็ยืนยันตรงนั้นแล้วก็ พื้นที่สาธารณะของกรุงเทพมหานครเนี่ย บางครั้งไม่ควรจะ เจาะจงไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงอย่างเดียวผมยกตัวอย่างอย่างเช่นสวนสาธารณะ บางครั้งนี่ไม่ใช่เป็นต้องออกกำลังกายอย่างเดียวถูกไหมครับ สามารถทำกิจกรรมอย่างอื่นได้คนที่อยากจะมาขอมาแสดงงานศิลปะมาจัดกิจกรรมดนตรีสามารถทำได้ในโซนที่ไม่ไปเบียดเบียนกับคนที่เขามาใช้สวนสาธารณะอันนั้นเป็นสิ่งที่ท่านผู้ว่าแต่ละท่านเนี่ยต้องพยายามที่จะดึงศักยภาพของสิ่งที่ตัวเองมีออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ พอมีเวลาเหลืออาจจะคุยเรื่องคนเร่ร่อนสักนิดหนึ่งนะครับ คนเร่ร่อนนี่ผมว่ามันต้องเป็นความร่วมมือของทุกหน่วยงาน เอาจริงๆเจ้าภาพหลักๆก็คือกระทรวงพม.นะครับกทม.กับตำรวจเนี่ยเป็นเพียงคนที่ช่วยเหลือ เพียงแต่ว่ามันต้องบูรณาการกันทั้งหมดทั้งพม.สาธารณสุขกทม.แล้วก็ตำรวจ ก็ต้องแยกครับจะ สติไม่ดีก็ต้องแยกไปรักษาของสาธารณสุขแต่ถ้าสติดีก็ต้องเอามาดูแลแต่ของอย่างนี้ต้องเรียนตรงว่าปัญหาที่เจอคือเขาไม่อยากจะอยู่ในที่ที่เราจัดไว้ให้ก็มีความเป็นอิสระเสรีชนอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นนี่ผมว่ามันต้องมีการปรับนิดนึงว่าอาจจะต้อง ไม่ต้องรอคำยินยอมคือเราอาจจะเอาเข้ามาเพื่อมาพักผ่อนมาฟื้นฟูมาฝึกอาชีพแล้วก็อาจจะปล่อยคืนสู่สังคมก็ใช้โมเดลที่ผมเรียนเหมือนกับให้น้องๆนักศึกษานะครับก็คือ ให้เงินติดอาวุธแล้วก็ให้ที่ทำกินนะครับก็มี 3-4 เรื่องทั้งหมดที่ได้เรียนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณสกลธีครับ คุณสกลธีก็เป็นรองผู้ว่าในยุคสมัยที่มีการชุมนุมเยอะเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ข้อมูลม็อบเดต้าบอกว่า 63 64 2 ปีนี่รวมกันก็ 2,000 กว่าครั้ง
ครับ
คราวนี้เมื่อสักครู่นี้คุณสกลธีก็พูดชัดเจนเรื่องสมมุติเขต ปทุมวัน
ครับ
ไม่รอไม่เราใช้ที่หน้าหอศิลป์เนี่ย
ครับ
เห็นด้วยไหมครับ
ก็ถ้าเป็นผู้ว่าสกลธีเนี่ยก็เห็นด้วยตราบที่อยู่ในภายใต้กฎหมายนะครับก็ต้องเปิดให้ใช้สิทธิเสรีภาพครับผม
ครับ ต้องเปิดให้ใช้นะครับแล้วเรื่องที่คุณวิโรจน์พูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยกรณีผมอยากรู้ขั้นตอนในแง่ของอำนาจหน้าที่กทม อย่างเช่นเอาอยากจะสั่งหยุด BTS หรือไม่สั่งหยุดอะไรเงี้ยนะครับโดยกระบวนการอยู่ในอำนาจมา 4-5 ปีเนี่ย เราเห็นกระบวนการตัดสินใจนี้ยังไงอำนาจของกทมในเรื่องตัดสินใจพวกนี้ เข้าเป็นกรรมการไหมหรือผู้ว่าตัดสินใจได้เลยหรือยังไง
ส่วนใหญ่ ต้องเรียนอย่างเงี้ย ในเรื่องการชุมนุมเนี่ยถ้าเอาตรงๆก็คือหน้าที่ของตำรวจเป็นหลักนะครับของกทมก็จะเป็นคล้ายๆผู้ช่วยเหลือมากกว่าที่ผมได้เรียนสักครู่ก็คือว่าจำนวยความสะดวกเรื่องห้องน้ำห้องท่าเรื่องไฟฟ้าส่องสว่างเรื่องการเก็บขยะ
ครับ
แต่อำนาจในการตัดสินใจให้ไม่ให้ตำรวจทีนี้พอเป็นที่ของกทมเองเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่เป็นอำนาจของทางผู้บริหารที่จะเห็นเหมาะสมและอาจจะดูว่ามันอาจจะเกิดอันตรายใดหรือไม่ตรงนั้นก็เป็นดุลพินิจของแต่ละท่านซึ่งมันเปิดช่องให้ทำตรงนั้นได้ครับผม
ครับ ครับ เป็นดุลพินิจส่วนตัวของผู้ว่าได้เลย
ครับผม
พื้นที่สาธารณะคุณสกลธีพูดเมื่อสักครู่นี้ไปหาเสียงมีพื้นที่ใต้ทางด่วนเยอะ
ครับ
น่าจะเอามาใช้ประโยชน์อย่างอื่นแต่คราวนี้
ครับ
ที่ผ่านมาก็ไม่ได้เอามาใช้มันติดอะไรถ้าอย่างนั้น
มันติดเพราะว่าเรียนพิกติอย่างนี้ว่าบางครั้งที่ของใครเนี่ยเขาก็อยากจะเก็บไว้ทำอย่างอื่นถูกไหมฮะมันเคยมีความพยายามตอนสมัยผมเป็นรองผู้ว่าเคยมีการคุยเราเห็นพื้นที่รถไฟพื้นที่ใต้ทางด่วน
ครับ
พื้นที่ของธนารักษ์ที่ว่างเยอะ ก็มีการขอมีการจิ้มแปลงเลยผมอยากได้แปลงนี้เอามาให้คนขายของเนี่ยแต่เวลากระบวนการขั้นตอนเนี่ยพอประสานไปเขาก็จะบอกว่าอันนี้ติดจะทำอันนู้นอันนี้ติดทำอันนี้เพราะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าพอเจ้าของที่เนี่ยเขาก็ไม่อยากจะปล่อยเพราะว่ากลัวพอเอามาขายปุ๊บมันจะยาวแล้วถึงเวลาจะเลิกมันยาก นี่คือปัญหาที่เกิด
แล้วไปเป็นผู้ว่าเนี่ยมันจะทำได้ยังไงคราวนี้ถ้าเข้ารอบนี้
ครับ มันก็ต้องเอาคุยให้ได้ฮะคือว่าอย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่าการช่วยเหลือประชาชนในส่วนนั้นเนี่ยมันคงตลอดไปไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะที่สาธารณะเนี่ยมันไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องคุยกันให้ชัดว่าเอาเราจะช่วยเขา6 เดือนช่วยปีหนึ่งหรือมีระยะเวลาที่ชัดเจนคือเป็นการพูดคุยกันแบบนี้ให้ทำความเข้าใจกันก่อนเพราะไม่งั้นถ้าเขาก็คงกลัวว่าพอถึงเวลาให้กทมเอามาขายเนี่ยถึงเวลา จะให้เลิกเนี่ยมันเลิกไม่ได้ผมว่าปัญหามันอยู่ตรงนั้น
คือผมได้ยินคนไทยพูดมาเยอะคนกรุงเทพเนี่ยเวลาไปเที่ยวเมืองนอกเมืองหลวงของต่างประเทศเนี่ยโอ้โหมันทำไมมันดูสะอาดสะอ้านไม่ค่อยเห็นอะไรที่มันไม่เจริญตาอยู่ในที่สาธารณะโชว์เราซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ
ครับ ครับ
คราวนี้กทมหลายเรื่องเนี่ยผมว่าหลายท่านก็คงเสนอมามันมีทั้งปัญหาสารพัดที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
ทำยังไง100 วันในตำแหน่งเนี่ยจะทำอะไรให้เป็นจริงได้ก่อนเลยคุณสกลธี
ผมว่าทุกเมืองมันมีทั้งดีและเสีย
ครับ
ถ้าพี่กิติไป LA หรือซานฟรานตอนนี้เนี่ยถ้าไม่โดนทุบรถเนี่ยมาเอาตังค์กับผมเลย
ครับ
<laughs> คือทุกที่มันมีเสียดีหมดแต่ว่าอยู่ที่ว่ามันจะบริหารยังไงภาพรวมให้ดี
ครับ
คือถ้าเป็นผู้ว่าชื่อสกลธีนะครับ100 วันแรกเนี่ยผมจะพยายามไปดูงบและกระจายออกไปทางข้างนอกให้มากที่สุด ผมว่าที่ผ่านมาปัญหาของกทมที่มันมีปัญหาก็คือว่างบมันไปกระจุกอยู่ตรงกลางซะเยอะอยู่ในเมกะโปรเจกต์เยอะทำให้การพัฒนาพื้นที่รอบนอกกรุงเทพเนี่ยมันไม่ไปเท่าที่ควรอย่างยกตัวอย่างผมไปมีนบุรีหนองจอกอย่างเงี้ยครับ
นั่นสิครับครับ
ถนน8 เลนอย่างดีแล้วครับพอเลี้ยวเข้าซอยเป็นลูกรัง ซึ่งเป็นอย่างนี้เยอะมากๆซึ่งเวลาผมเข้าใจเลยว่าเวลาเสนอขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้เพราะเงินมันไม่พอมันไปทำโครงการอื่นหมดเพราะฉะนั้นผู้ว่าที่ดีอยากจะไม่ให้เมืองกระจุกตรงกลางเนี่ยต้องกระจายให้คนที่อยู่รอบนอกนี่เจริญและคนก็จะอยู่ข้างนอก มากขึ้นครับผม
รวมทั้งออกไป จะกระจายให้มันผ่อนได้ยังไงในกรุงเทพคือหมายถึงว่าให้เมืองมันขยายไปข้างนอก ผู้ว่าทำได้แค่ไหน
ก็คือ ได้ครับก็คืออย่างที่ผมเรียนนะคือพยายามไปสร้าง สิ่งอำนวยความสะดวกนอกเมืองให้มันสะดวกเหมือนในเมือง คนก็จะได้ใช้ชีวิตเพราะทุกวันนี้อย่างผมเนี่ยสมมติตอนว่างๆไม่ได้หาเสียงเงี้ยเราก็อยากมาเดินห้างใหญ่ๆกลางเมืองเพราะมันมีของเยอะกว่าสบายกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถ
ครับ
ไปบริหารข้างนอกให้มันเจริญทัดเทียมกันเนี่ยผมคิดว่าคนก็จะไม่อยากเข้ามาเมืองเพราะบางทีก็ฝ่ามามันก็รถติดหลายอย่างอยู่ข้างนอกก็สบายกว่าครับ
ครับ เรื่องโรคระบาดนิดหนึ่ง
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คุณสกลธีก็เป็นรองผู้ว่าเส้นได้เขาก็เสนอมีปัญหาหลายอย่างคือ
ครับ ครับ
เราไม่มีคนป่วยเป็นญาติเราเนี่ยเราจะไม่รู้สึกแต่พอเมื่อไหร่ที่คนมีปัญหาเนี่ย โทรมาหาเรานะครับผมเป็นนักข่าวก็โทรมาพี่หาเตียงให้หน่อย
ครับ
พี่ติดต่อใครไม่ได้รอสาย
ครับ
2-3 วัน
ครับ
กทมของคุณสกลธี จะช่วยเขายังไงที่เส้นได้เขาเสนอเนี่ย
ผมพบเหมือนที่พี่กิติบอกเลยคือวันนั้นเนี่ยมันช่วยกันทุกทางของผมนี่กลางคืนก็คนติดต่อมาจนกระทั่งบางทีต้องควักเงินซื้อเครื่องออกซิเจนส่งไปให้เองเหมือนเส้นได้ทำ
ครับ ฮะ
ทางแก้ก็คือว่าต้องกระจายออกไปข้างนอกศูนย์สาธารณสุขเรามีอยู่แล้ว69ศูนย์ที่อยู่ตามชุมชนต่างๆเนี่ยต้องติดอาวุธให้เขาทันสมัยให้เขามีบุคลากรงบประมาณต้องยืดหยุ่นในการใช้มากกว่านี้ผมคิดว่าโมเดลที่ผมมองกับเส้นได้มันตรงกันเพียงแต่ว่ามันขาดการเข้าปฏิบัติและทำให้เกิดขึ้นครับ
ครับ ครับหมดเวลาครับขอบคุณครับคุณสกลธีครับ
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โชคดีนะครับคุณสกลธี หมายเลข3นะครับก็